สวัสดีครับ วันนี้ M.98 TV มีผลงานมานำเสนอนะครับ นั่นคือการเปลี่ยนหน้าจอ iPhone สี่ เอส ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ครับก็ iPhone เครื่องนี้นะครับ ได้มาจากตลาดนัดนะครับ ที่เครื่องละร้อยนะครับ ตอนนี้จอได้ลาโลกไปซะแล้ว ดูสิครับ มองอะไรก็ไม่เห็นนะครับ แต่พอผมไม่ยอมปล่อยให้มันจากผมไปหรอกครับ ผมก็จะต้องเปลี่ยนหน้าจอด้วยตัวเอง ก็ได้ทำการนะครับ สั่งซื้อหน้าจอจาก Lazada เจ้าเดิมอีกแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนให้กับ iPhone เครื่องนี้ ก่อนที่ผมจะชำแหละผมก็ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเลย นี่ครับ นี่ก็คือจอนะครับ เป็นจอสีดำนะครับ ได้มาจาก Lazada นะครับ เป็นจอที่ใหม่เอี่ยมนะครับ ก็คงจะไม่ใช่จอของแท้หรอกนะครับ เป็นจอที่ผลิตขึ้นมาเพื่อตอบรับการเปลี่ยนหน้าจอแบบราคาไม่แพงครับ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมก็ได้ซื้อมามันก็แถมเนี่ยครับ ไขควงบวกที่แงะที่เป็นพลาสติกนะครับ ไขควงนี้ก็จะมีสามตัวนะครับ เริ่มเลยนะครับผม ท่านผู้ชมจะเห็นว่าทางขวามือก็จะเป็นกระดาษที่ผมแปะแถบแม่เหล็กนะครับ ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็รันเลขนะครับ ถึงเลขที่สิบสอง เอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้แปะน็อตนั่นเองครับ ขั้นแรกเลยก็ไขน็อตตูด iPhone ทั้งสองตัวออกครับผม หมุนออกเลยครับ ตัวที่หนึ่ง หมุนเสร็จแล้วก็มาติดกับแถบแม่เหล็กหมายเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนตัวที่สองออกเลยครับ iPhone นี้เวลาจะไขเพื่อที่จะเปิดดูด้านในมีน็อตเพียงแค่สองตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็คือน็อตที่ตูด iPhone ทั้งสองตัวครับ เมื่อไขเสร็จแล้วก็แปะไว้ที่หมายเลขหนึ่ง จากนั้นเราก็ทำการเลื่อนฝาหลังออกนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ ปุ๊บ แค่นี้เองครับ ออกแล้วครับ ก็จะเห็นแบตเตอรี่ เห็นเครื่องในข้างในเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับ เสียบสายแบตไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้มีน็อตนะครับ แต่ถ้าเครื่องอื่นๆอาจจะมีน็อตก็ได้ จากนั้นเราก็เอาที่แงะพลาสติกนะครับ มาแกะสายแบตออกนะครับผม ก็แกะแล้วก็ดึงแบตออกได้เลย ที่มันดึงง่ายอย่างนี้ก็เพราะว่ามันผ่านการซ่อมมานานแล้วนะครับ ถ้าแกะใหม่ๆนี่ก็จะแกะได้ยาก จากนั้นเราก็ไขน็อตฝาครอบแผงวงจรออกนะครับ ไขออกให้หมดทุกตัว แล้วก็ติดที่แผ่นแม่เหล็กหมายเลขสองเลยครับผม ค่อยๆไขนะครับ แปะไว้เลยตามในคลิปเลยครับ ก็ไม่ต้อง ตกใจนะครับ เวลาไขก็ค่อยๆทำไปเปิดฝาครอบออกครับผม เมื่อเราเปิดฝาครอบเสร็จเราก็ไขน็อตที่ยึดแผงวงจรออกให้ทั้งหมดเลยนะครับ ติดน็อตที่แผ่นแม่เหล็กหมายเลขสามได้เลยสำหรับน็อตแผงวงจรนะครับ ค่อยๆไขไปจนครบนะครับ ดูให้ดีครับ เมื่อไขจนครบแล้วนะครับนำแผ่นพลาสติกแงะสายไฟต่อลำโพงออก นะครับ มันก็จะเป็นสายแพรนะครับ แล้วก็ไขน็อตแผงวงจรออกอีกตัว ซึ่งน็อตตัวนี้นะครับจะพ่วงกับมอเตอร์สั่นของ iPhone นะครับ ก็ติดน็อตที่แผ่นแม่เหล็กหมายเลขสาม นำพลาสติกแงะกล้องหลังออกนะครับ นะครับ กล้องก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ แกะออกมาได้เลย จากนั้นก็ถอดสายแพรยึดแผงวงจรออกให้หมดนะครับผม ค่อยๆแกะนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไร มันก็จะเป็นสายเล็กๆนะครับ ค่อยๆแกะไปครับผม อ่า ในขั้นตอนก่อนนี้นะครับ เราต้องแกะซิมออกก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการถอดซิมออกนะฮะ เมื่อทำการแกะสายแพรสายไฟออกหมดแล้ว เราก็ แกะสายไฟเล็กๆตรงนี้ออกด้วยนะครับ สายไฟตรงนี้ก็เป็นสายพ่วงลำโพงนั่นแหละครับ นะครับ เดี๋ยวน็อตที่ยึดอีกตัวก็ไขนะครับ มันยังแกะไม่ออกนะครับ ก็ไขออกครับ ก็อย่างที่บอกครับดูให้ดีนะครับ เพราะว่า ตัวแผงวงจรมันจะมีน็อตติดอยู่หลายมุมมากเลย ก็ดูตามในคลิปได้เลยครับ ไขเสร็จแล้วเราก็เอาไปติดที่แผ่นแม่เหล็กหมายเลขสาม จากนั้นเราก็ไขน็อตฝาครอบเสาสัญญาณ Wi-Fi ออกนะครับ คือ iPhone สี่ เอส สามารถเปลี่ยนได้แทบทุกจะตัวเลย แทบทุกตัวเลยนะครับ ทั้ง Wi-Fi ทั้งกล้องทั้งแบตเตอรี่ ส่วนแผงวงจรนี้ก็ถ้าเปลี่ยนก็ยกแผงนะครับ อ่า เราก็ไขน็อตที่ยึดแผงวงจรตัวสุดท้ายออกครับผม ไว้ที่แผ่นแม่เหล็กหมายเลขสี่ สายไฟเล็กๆตรงนี้ก็เอาออกด้วยครับผม มันเป็นสายพ่วง Wi-Fi นะครับ เสร็จแล้วก็แงะแผงวงจรออกได้เลย นะครับ ถ้าเรายังถอดยังไม่ถอดซิมนะครับ เราจะแงะแผงวงจรไม่ออกครับผม ก็แคะได้เลยครับผม ก็เอาวางไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ เมื่อเราแคะวงจรออกแล้ว จากนั้นเราก็มาแกะมอเตอร์สั่นนะครับ น็อตตัวนี้มันก็จะยึดลำโพง แกะลำโพงก่อน ปึ๊บ ไขสองตัวนะครับสำหรับลำโพง ก็ติดไว้ที่แผ่นแม่เหล็กหมายเลขห้านะครับสำหรับน็อตลำโพง ดึงออกได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นแง่มอเตอร์สั่นนะครับ มอเตอร์ที่ทำให้เครื่องสั่นเวลาสายเข้านะครับ หรือว่า messenger มา เมื่อเสร็จแล้วเราก็เริ่มไขน็อตยึดจอด้านข้างออกทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดหกตัวนะครับ ก็ไขเลยครับ ค่อยๆไขไปครับผม ก็เอาไว้ที่แผ่นแม่เหล็กหมายเลขเจ็ดนะครับ น็อตจอจะมีวงแหวนด้วยนะครับ ระวังวงแหวนหาย ถ้าวงแหวนหายมันก็จะทำให้ยึดติดจอไม่แน่นนะครับผม ก็ค่อยๆไขไปครับ เคล็ดลับของผมก็จะเอาแม่เหล็กติดไว้ที่ไขควงนะครับ เพื่อไม่ให้น็อตมันกระเด็นออก บางทีที่ไขควงปลายปลายไขควงนะครับ แม่เหล็กอาจจะดูดได้ไม่ง่าย จากนั้นเราก็จุกยางมาติดที่หน้าจอแล้วก็ดึงออกครับ ค่อยๆดูนะครับ สายแพรเนี่ยครับ สายแพรที่ติดหน้าจอก็มีสองเส้น จากนั้นนะครับ ก่อนเปลี่ยนจอต้องทดสอบก่อนนะครับ อย่าเพิ่งลอกพลาสติกออกจอจากจอนะครับ เพราะว่าถ้าสติกเกอร์ที่รับประกันขาดเขาจะไม่รับเปลี่ยนนะครับ ก็เราก็ทดสอบโดยการเอาแผงวงจรมาใส่ที่เครื่องก่อนนะครับ ต่อสายแพนให้ครบนะครับผม แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ครับ แล้วก็เอาจอนะครับมาต่อในลักษณะตามคลิปได้เลยครับ ก็จอต่อกับหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ ใส่แบตแล้วก็กด test ดูนะครับ นั่นก็โอเคนะครับ จอติดนะครับ เรา test แบบนี้นะครับ สติกเกอร์รับประกันจะไม่ขาด แล้วเวลาจอมีปัญหาอะไรเราก็จะเปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าเผื่อเรามาแกะออกอย่างเงี้ย แล้วมาประกอบแล้วจอไม่ติดเขาจะไม่รับคืนไม่รับเปลี่ยนนะครับ ก็สำหรับอันนี้ก็จอใช้ได้ดีครับ ทัชได้ลื่นไหลดีสีสันสดใส ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการลอกพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ประกอบได้เลยครับ พอเรามั่นใจแล้วว่าจอใช้ได้ดี เห็นไหมครับ สติกเกอร์รับประกันอะไรเนี่ยมันก็หลุดออกไป ก็ค่อยๆใส่จอเข้าไปครับผม ใส่เข้าไปเลย ยัดสายให้ดีนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่น็อตจอนะครับ น็อตขอบจอทั้งหมดหกตัวก็ทำตามขั้นตอนนะครับ เหมือนย้อนขั้นตอนนะครับ แกะยังไงก็ใส่เข้าอย่างนั้นนะครับ ก็ใส่ทั้งมุมทั้งขอบจอนะครับ ค่อยๆใส่ไปจนเสร็จ จากนั้นเราก็ย้อนวิธีนะครับ ก็คือใส่ลำโพงกลับเข้าไปครับผม ที่ลำโพงดูดีๆนะครับ ตรงมุมด้านซ้ายมันจะมีพลาสติกรูปสามเหลี่ยม เราก็ห้ามทำหายนะครับ ก็เอามาใส่ไว้ แล้วก็ขันน็อตให้ดีนะครับ น็อตทั้งสองตัว ก็เมื่อไข ให้มันแน่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูขั้นตอนต่อไป ตรงนี้ก็ค่อยๆใส่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะใส่ได้ยากหน่อย แต่ก็ใจเย็นๆนะครับ ชิ้นส่วนมันเล็ก จากนั้นนะครับ เราก็ติดมอเตอร์สั่น มอเตอร์สั่นนี้มันก็ติดด้วยกาวสองหน้านะครับ มันก็มีจุดเชื่อมน็อตแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ใส่ให้เข้ามุมนะครับ เล็งให้ดี แล้วก็ ให้เข้าที่รอยเดิมนะครับ เมื่อใส่มอเตอร์สั่นเสร็จเราก็เอานำบอร์ดวงจรนะมาใส่กลับคืนที่เดิม ก็ระมัดระวังสายแพรสายไฟด้วยนะครับ ถ้าเกิดไปทับสายไฟอย่างนี้ก็อาจจะสายไฟไม่ครบนะครับ ต่อวงจรไม่ครบ iPhone สี่ เอส ของเราก็จะไม่ดำจะไม่ติดนะครับผม ก็ค่อยๆนะครับ ดูดีๆนะครับว่าทับสายไฟไหม เมื่อเราใส่บอร์ด เข้าไปแล้วนะครับ เราก็ทำการติดสายแพรสายไฟของ iPhone สี่ เอส นะครับ เข้าไปค่อยๆติดทีละอันนะครับผม ต่อให้เข้าทุกจุดนะครับ วงแผงวงจร เสียบเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟลำโพงนะครับ แล้วก็ อันนี้ยังนะครับยัง แล้วก็ติดพวก สาย Wi-Fi สายวอลลุ่ม สายกล้อง นะครับ ติดให้ครบนะครับ สาย power นะครับ ค่อยๆกดลงไปบน บอร์ดวงจรนะครับ ระวังอย่าให้ขาสายแพรมันหักนะครับ เพราะในลักษณะการต่อวงจรมันก็จะเป็นขาเล็กๆนะครับ เราค่อยๆเสียบเข้าไป เล็งให้ดีแล้วก็กด ก็พอเสียบเข้าไปได้แล้วก็กดพยายามกดให้แน่นๆนะครับ เพราะว่า ถ้ากดไม่แน่น อาจจะเกิดลัดวงจรได้เวลาเราต่อแบตเตอรี่เข้าไป แล้วก็กดให้แน่นเลยนะครับ แต่ไม่ใช่กดจนแบบ แน่นจนพังนะ แน่นพอประมาณนะครับ แล้วก็นำกล้องหลังมาประกอบก็เสียบกดเข้าไปครับผม ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับก็ใกล้จะเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็เอาน็อตนะครับ น็อตมอเตอร์สั่นกับบอร์ดนะครับ มันจะพ่วงกันอยู่ครับ เราก็ขันเข้าไปเลยครับ มันก็จะยึดติดได้แน่นหนาเลยครับ ก็ใส่น็อตไปเรื่อยๆครับ จนครบนะครับ มันจะเป็นน็อตบอร์ดนะครับ ดูดีๆว่าใส่ครบไหม เพื่อนๆอาจจะกอย้อนไปดูขั้นตอนการไขก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่าน็อตตัวไหนถอดจากตรงไหน แล้วก็ใส่น็อตชิ้นส่วนโลหะเล็กๆเข้าไปนะครับ ในจุดนี้จะเป็นโลหะสำหรับเชื่อมกล้องหน้านะครับ มันพ่วงต่อกัน จากนั้นก็ใส่น็อตลงบนหัวน็อตอีกที เป็นน็อตที่แปลกมากนะครับ จุดนี้ คือมีน็อตแล้วก็จะมีรูนะครับ แล้วก็จะต้องใส่น็อตเข้าไปที่รูหัวน็อตอีกที เสร็จแล้วเราก็ใส่ใส่สายแพรลำโพงนะครับ ใส่เสร็จก็ใส่ตัวครอบสายแพร ป้องกันไม่ให้สายแพรหลุดนะครับ ไอตัวนี้ก็จะมีน็อตสองตัวนะครับ สายแพรลำโพงถ้าใส่ไม่ดีเสียงจะไม่ออกนะครับ ต้องใส่ให้แน่นเลยครับ จากนั้นก็นะครับตามรูปเลยครับ ไขน็อตให้แน่นเลยครับผม แต่ไม่ใช่แน่นจนแบบแน่นมากนะ พอตึงมือนะครับ แน่นในที่นี้คือพอตึงมือไม่ใช่แน่นจนแบบไขไม่ออกนะครับ จากนั้นก็ใส่ฝาครอบสายแพรวงจรด้านบนนะครับ แล้วก็ใส่น็อตให้ครบ ขั้นตอนนี้ก็เร่งภาพนิดนึงนะครับ เพราะว่าคลิปเริ่มจะยาวแล้ว ก็สำหรับ iPhone สี่ เอส นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ก็คงจะมีผมเนี่ยแหละครับ ที่ยังคงใช้อยู่ มันยังสามารถใส่ซิมณจะณปัจจุบันได้อยู่นะครับ ใส่ซิมโทรเข้าโทรออกได้ แต่ว่ามันจะรองรับระบบ สามจี เท่านั้นเอง ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเน็ต มือถือเท่าไหร่ก็ใช้เน็ตใช้เน็ตของ Wi-Fi ครับ แล้วก็ใส่น็อตบอร์ดตัวสุดท้ายนะครับผม จากนั้นเราก็นำแบตมาใส่ได้เลย ก็อย่างที่บอกครับขั้นตอนนี้ก็กดสายแพรสายแบตให้แน่นนะครับ ไม่ต้องใส่น็อตนะครับ เพราะว่าน็อตมันไม่มีแต่แรกแล้ว จริงๆถ้ามีก็ขันน็อตใส่เข้าไปได้เพื่อความแน่นหนา เสร็จแล้วก็ใส่ฝาหลังเข้าไปได้เลยครับผม โดยการเลื่อนนะครับ เลื่อนให้สนิทจึ๊บ พอเลื่อนสนิทแล้วเราก็เอาน็อตสองตัวสุดท้ายมาใส่ที่ก้น iPhone ได้เลย ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ ไขเข้าไปหนึ่งตัว ไขเข้าไปสองตัว เนี่ย พอเราทำด้วยวิธีนี้เราก็จะไม่เหลือน็อตไว้สักตัวข้างนอกเลยนะ เพราะเราติดไว้ที่แผงแม่เหล็กหนึ่งถึงสิบสอง เมื่อเราไขเสร็จแล้วก็ลองเปิดเครื่องเลยครับผม ชาดาม โอ้ยินดีต้อนรับกลับมาครับผมสำหรับหน้าจอ iPhone จากที่จอมันซ่าๆลางๆดูไม่ได้ จากนี้ก็ดูได้แล้วครับ ชัดเจนแจ่มแจ้ง ใส่ซิมเข้าไปเลย ซิมนี้อยู่นานอึดมากครับ โทรได้ครับ จอกลับมาดีปรับแสงได้ปกติแล้วครับ ปรับความเข้มแสงอ่อนแสงมากได้ ทัชได้ปกติครับผม เดี๋ยวเราจะลองมาดู YouTube ซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับก็ทัชปกติ นี่ครับก็ลองเปิดช่อง YouTube แล้วก็ปรับแสงดู นี่สว่างจ้านะครับ มิสเตอร์บีนของเรา ครับก็เป็นอันว่าการเปลี่ยนจอ iPhone สี่ เอส ปี สองพันยี่สิบ ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีครับผม และผมเพื่ออนุรักษ์ไว้ซึ่ง iPhone สี่ เอส ซึ่งมีอายุยาวนานมากว่า สิบ ปีนะครับ ผมก็ได้ซื้อเคสมาครับ ซึ่งมันหายากมากแล้ว ผมได้เคส The Hulk มานะครับ ก็เป็นเคสโหดๆนะครับ เอามาใส่ให้ คืนความใหม่ให้กับ iPhone สี่ เอส ของผม แจ่มเลย ก็ขอขอบคุณที่รับชมมาจนจบ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กดติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ M.98 TV ขอลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ